สีทอง
องค์รามจึงทรง สอน สี ไม้เด็ดดับชีพอสุรีจะชิง ยอดนารี เยาว แย่ง ทศกัณฐ์มาลัก สีดาไป ไว้ใน ลงกา ราชทานบัดนี้เมื่อรบ จอมมารประสงค์ทำจากการให้บรรลัยประกรณ์กายสองสิบฤทธิรุต ขุนยักษ์ยื้อยุด ไว้เมื่อได้ พระความจักแก้วแววไว ขุนมารหลบได้ พันละวันสองยื้อสองแย่ง เร็วรุด สองราชสัประยุทธ์ มือหันขุนรามต่อราบโรมรัน สะเทือนทั่วทุกชั้น สวรรค์ พรหม ห้า ห้าหกเจ็ดแปด
พวกเราผู้นำเชียร์และกองเชียร์คณะสีทอง เราขอนำพาทุกทุกท่านเข้าสู่กระบวนการฐานล่าง ห้า ห้าหกเจ็ดแปด ห้า ห้าหกเจ็ดแปด
ลีดเกียร์โซน
เชียร์โซนนับ
ห้า ห้าหกเจ็ดแปด
เชียร์โซนนับ
ลีดเกียร์โซน
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
สิบปีคู่
เชียร์
พวกเรา
ขอเชิญบทเพลงประจำสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งมาโรงเรียนนครพนมวิทยาคม
ห้า ห้าหกเจ็ดแปด
นครพนมวิทยาคมและอบรมให้เป็นคนดี เป็นวินัยรักแผ่นดินชีวิตและธรรมมีสามัคคีกลมเกลียว พวกเราแดงเขียวสวย มารับใช้นปวแดงเขียว เข้าคุณธรรมสถานเดียว และความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนครพนมวิทยาคมเราจึงลงในวิชาการ เออศักดิ์ศรีความเกียรติสถาบัน การเราคงอยู่ คู่นครพนม
ห้า ห้าหกเจ็ด ห้า ห้าหกเจ็ดแปด ห้า ห้าหกเจ็ดแปด ห้า ห้าหกเจ็ดแปด
พวกเรา ผู้นำเชียร์และกองเชียร์คณะสีทองขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ